สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋งมีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูเส้นๆนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะก๋วยจั๊บญวนค่ะ แล้วก็มีวิธีทำบอกในคลิปด้วยนะคะ วิธีการต้มน้ำซุป แล้วก็วิธีการทำต้มก๋วยจั๊บนะคะ มีบอกในคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราใช้ซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูวันนี้ปลูกได้มา1กิโลกรัมนะคะ ก็ไปหาซื้อตามห้างแมคโครค่ะ หรือจะเป็นตามตลาดนัดก็ได้นะคะ ปลูกเลือกชิ้นส่วนนี้เพราะว่าเราสามารถนำกระดูกหมูตรงนี้ค่ะ ไปทานในก๋วยจั๊บเราได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งเหมือนเป็นกระดูกน้ำซุปเนี้ยค่ะ เราจะทานไม่ได้ใช่ไหมคะ แนะนำเป็นแบบนี้ค่ะ ต้มไปนานๆนะคะ แล้วก็เราเสียค่าแก๊สไปแล้วเนาะ เราต้องเอามาทานได้ด้วยค่ะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพักไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาดนะคะ 2,500 ml ถึง 3,000 นะคะ วันนี้ปลุกใช้ที่ 2,500 ml ค่ะ ก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำซุปเยอะสามารถเติมได้ถึง 3,000 ml นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็จะใช้รากผักชีค่ะ2ราก กระเทียมนะคะ ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ5กลีบ เสร็จแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พอหม้อเราร้อนแล้วนะคะ ก็จะเกิดฟองขึ้นมาค่ะ เราจะตักฟองตรงนี้นะคะ ออกให้เยอะที่สุดค่ะ สำหรับฟองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไขมันสัตว์ที่หมูของเรานะคะ ที่เรานำไปต้มนะคะ เป็นพวกไขมัน เป็นพวกเลือดนะคะ เราช้อนออกให้เยอะที่สุดเลยนะคะ เพื่อความน้ำซุปของเราจะได้ใสแล้วก็หอมกลมกล่อมนะคะ ดูน่าทานนะคะ น้ำซุปเราจะสีใสไม่ขุ่นค่ะ เวลาทานจะอร่อยนะคะ ก็สำหรับไฟนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนๆค่ะ แค่ปุดๆแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เสร็จแล้วมาปรุงรสกันเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว5ช้อนค่ะ น้ำตาลกรวด1ช้อน เกลือค่ะ1ช้อนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปุกก็ต้มมาประมาณ40นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำซุปใสแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการน้ำซุปมากกว่านี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สามารถเติมได้ถึง 3,000 ml เลยนะคะ แล้วก็รสชาติถ้ามันจืดจางไปก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ วันนี้ปลูกใช้ที่ 2,500 ml นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มก๋วยจั๊บกันเลยค่ะ วิธีการต้มนะคะ ปุกก็จะตักแยกใส่หม้อมาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราต้มเป็นชามต่อชามนะคะ จะได้อร่อยค่ะ ก็จะมีหมูยอค่ะ แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำแล้วก็หั่นๆนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บที่เราเตรียมไว้ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บก็ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบมากชอบน้อยได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวรอเส้นสุกสักครู่หนึ่งค่ะ เส้นสุกแล้วนะคะ เรานำผักที่เราชอบค่ะลงไปต้มได้เลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นผักคะน้านะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วก็สุกดีนะคะเนี่ยค่ะต้มสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาแล้วก็เสิร์ฟใส่ชามได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ น้ำซุปเราแล้วก็สีสันก็หน้าตาน่าทานด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำหมูที่เรา ทำน้ำซุปนะคะ สามารถนำมาทานต่อได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หมูเรานะคะ ชิ้นของเนื้อหมูนะคะร่อนมากเลยค่ะร่อนจากกระดูกเปื่อยมากๆเลยนะคะโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะพริกเป็นพริกผัดนะคะ แล้วก็เป็นหอมเจียวค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะพริกไทยป่นเพิ่มความหอมค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็สามารถทำตามได้ค่ะ ปุกจะแปะสูตรไว้ให้นะคะ แล้วก็ ใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของปุกค่ะ วันนี้ปุกต้องขอตัวลาไปทานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ปุกไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ